เนี่ยไม่เอาออกคะเนี่ย
อร่อยมากอ่ะ
ไม่ถนัดอันนี้
ไม่ต้องห่วงหรอกแฟนคลับไปเยอะ มาเยอะแน่นอน
หมูเนี่ยกินได้กินเถอะ
จะมีคนชอบคนตัวเตี้ยอย่างเราไหมวะ
เอาอะไร
เนี่ย
อ้วนอ่ะอ้วนมากเลยเนี่ย
นี่เนี่ย
ตาย
แซ่บ
พี่เขาบอกเหรอ
ไม่งั้นเขาจะบอกว่าพี่กับโซ่เป็นตัว
หอมอย่างกุ้งแห้ง
พี่กุ้งอ่ะบอ
เก่งได้ไงอ่ะ
อืม
กว่า
อืม
ตัว
เริ่ม
กระแส
เก่ง
แล้วอย่ากินเยอะ
มาอย่างนั้นแล้วอ่ะมันต้องใช่แล้วดิ
หรอ
จริงเหรอ
หน้า หน้ามันออก
ว่าตอนนี้ทุกคนพวกเราทุกคนมีแฟนคลับนะเว้ยไม่มากก็น้อยอ่ะ
ถ้าเน็ตหน้าออกแล้วโซ่อะ
โซ่หน้าเล็กกว่าเขาอีกเหอะ
พี่กูบอกว่าโอ้โหลอง
อืม ดีแล้ว
ไม่งั้นจะผอมไปเวลาเจอตัวจริงมันจะแบบ
ไม่ต้องกินหรอกไหมเออ
หย่องกรอด
อืมมันมันอีอีอ่ะ
นี่ของใครเนี่ย
นี่ของใครอะ
มันไม่ชอบแบบผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบผอมเกินเงี้ย
เออ
ดูอีอีอ่ะ
ต้องแบบพอดีอ่ะ
อืม
แล้วเขาให้เทน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
แต่ดาราส่วนมากผอมผม
อันนี้เวฟเหรอเนี่ย
แต่ก็อย่างว่านะคนส่วนมากเห็นเขาในกล้องนะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
ไม่เห็นตัวจริงเท่าไหร่
อ๋อ มันไม่ร้อนหรอก
สังเกตว่านาน
พี่ก้อยยังมาตัวเล็กเลยอ่ะ
กินอ่ะแล้วมัน
ๆนั่นแหละต้องเล็ก